บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิบินิอ์มะติฮิตะติมุศศอลิฮัต วะศอลาตุวะสสลามุอะลามันลานบียะบะดะ วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องครับสาเหตุของความเสื่อมเสีย ความยากลำบาก ความ แร้นแค้นปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น มีที่มามีที่ไปสาเหตุเกิดขึ้นจากอะไรวันนี้มีคำตอบครับ คำตอบอยู่ในซูเราะห์อัลอันฟาลอายะที่ห้าสิบสามครับซาลิกะ ดังที่กล่าวมาที่กล่าวมาคือภัยบาลา ความสูญเสีย สิ่งดีๆที่มีอยู่นั้นสูญหายไป สิ่งที่เป็นความดีสิ่งที่เป็นเนียมะห์ความโปรดปรานกลับกลายเป็นนิกมะห์ เป็นสิ่งที่สร้างความเสียหายให้ บิอันนัลลอฮะลัมยะกุมุฆอยยิรันนิอ์มะตันอันอะมะฮาอะลากอมิน สาเหตุก็เพราะว่ากฎของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะไม่ทรงเปลี่ยนแปลง เนียมะห์ความโปรดปรานพระมหากรุณาธิคุณใดๆที่อัลลอฮฺให้กับเรามา กลายเป็นนิกมะห์กลายเป็นปัญหาอุปสรรคกลายเป็นความสูญเสีย กับ กลุ่มชนใดก็ตาม ฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอันฟุซิฮิมจนกว่าพวกเขานั้นได้เปลี่ยนแปลง ความดีความโปรดปราน ที่อัลลอฮ์ให้มานั้น เปลี่ยนเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ เปลี่ยนเป็นการละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์ เปลี่ยนเป็นการชิริกการตั้งภาคีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เปลี่ยนเป็นการเนรคุณกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอันนัลลอฮะซามีอุนอาลีมแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงได้ยินและทรงรู้ยิ่ง พี่น้องครับจากอายะห์กุรอานแบบนี้ เป็นหนึ่งในคำตอบครับว่าในสิ่งดีๆที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาเนี่ย เป็นบ้านเป็นรถเป็นสุขภาพที่ดีเป็นเรื่องราวดีๆซึ่งถือว่าเป็นเนียมะห์เป็นพระมหาเป็นเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮ์ให้กับเรามา กลับกลายเป็นความวิบัติกลายเป็นความสูญเสีย กลายเป็น ความวิบัติที่เกิดขึ้น กลายเป็นความเสียหายของที่มีอยู่หายไปของดีๆที่มีอยู่นั้นหายไป ของที่มีอยู่นั้น ที่เป็นความดีที่เป็นผลประโยชน์กับตัวเราเนี่ยฮะบ้านที่มีอยู่รถที่มีอยู่บางครั้งนั้นเกิดอุบัติเหตุบางครั้งได้รับความเสียหาย บางครั้งบ้านที่มีอยู่นั้นมีภัยเกิดขึ้น หนึ่งในนั้นเนี่ยหนึ่งในนั้นไม่ใช่ทั้งหมดฮะหนึ่งในนั้นสาเหตุก็เพราะว่า หลายคนเนี่ย เปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนเนี่ยมะความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้มาเนี่ยเปลี่ยนจากการที่เรานั้นจะต้องสำนึกในบุญคุณที่อัลลอฮฺให้เรามาเนี่ย อัลลอฮฺให้บ้านเรานะ อัลลอฮฺให้รถเรานะอัลลอฮฺให้เรามีอาหารการกินนะอัลลอฮฺให้เรามีความสุขสบายนะ เราเนะหน้าที่เรานะต้องขอบคุณอัลลอฮฺขอบคุณอัลลอฮฺละหมาดได้ขอบคุณอัลลอฮฺได้บริจาคขอบคุณอัลลอฮฺ ได้ทำความดีเนี่ยขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เป็นหลัก ใครทำแบบเนี้ยพี่น้องครับ เขาจะได้รับ ความเพิ่มพูนและอินชะกัรตุมและอาซีดันนะกุมหากเขาได้สำนึกในบุญคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮ์จะเพิ่มให้ กฎที่หนึ่งของอัลลอฮ์ เมื่อได้รับความดีใดๆก็ตามซึ่งถือว่าเป็นเนียมะเนี่ยพี่น้องครับให้เราได้ขอบคุณอัลลอฮ์เหมือนที่นบีสุลัยมานขอบคุณอัลลอฮ์ทุกอย่างที่ให้มา อัลลอฮ์ก็จะให้เพิ่ม แล้วก็เราสามารถที่จะตรึงรักษาเนียมะความโปรดปรานนั้นๆไว้ให้ได้แต่ในทางตรงกันข้ามใครผู้ใดก็ตาม เปลี่ยนที่จะต้องขอบคุณอัลลอฮ์ในความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้เปลี่ยนเป็นการเนรคุณ ไม่ ขอบคุณอัลลอฮ์แถมยังเอาเนี่ยมาความโปรดปรานนี้ไปทำสิ่งที่เป็นมักซิยะห์สิ่งที่เป็นบาปเงินทองที่มีอยู่นั้นใช้ไปในทางที่ผิดใช้ไปในการซื้อยาเสพติดใช้ไปในซื้อในสิ่งที่เป็นของฮารอม ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกิ้ว ครับไม่เพียงแค่ไม่ขอบคุณอัลลอฮ์กับเนรคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือเขาเปลี่ยนไปแล้วครับเปลี่ยนเนี่ยมะที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยเป็นนิกมะ เป็นการเนรคุณเป็นความเสียหาย เป็นความวิบัติกับตัวเขาเอง นั่นกฎของอัลลอฮ์เมื่อใดก็ตามที่ใครเปลี่ยน เนี่ยมะที่เราจะต้องขอบคุณอัลลอฮ์ เปลี่ยนเป็นกุฟรอฮ์กาฟรอฮ์เปลี่ยนเป็นเนรคุณ และนำความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้มานั้นไปทำบาปสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงโกรธเมื่อนั้นพี่น้องครับเมื่อนั้น ภัยบาลา เมื่อนั้นความวิบัติเมื่อนั้นความเสียหายในชีวิตในทรัพย์สิน ในความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้มานั้นสิ่งนั้นจะมาลายสิ่งนั้นจะหายไป เหมือนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เนี่ยไม่ให้ความโปรดปรานชาวกุฟาร์มุชริกุนอาหรับ ของท่านรอซูลในยุคของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ให้ความปลอดภัยอัลลอฮ์ให้เป็นศูนย์กลางในการค้าขายมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแทนที่เขาจะสำนึกในบุญคุณของอัลลอฮ์ที่จะต้องขอบคุณอัลลอฮ์ที่จะต้อง ขอก็ที่จะต้อง ขอบคุณอัลลอฮ์ที่จะต้องสำนึกในบุญคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเหล่านั้นชนเหล่านั้นกลับปฏิเสธอัลลอฮ์ ไม่ศรัทธากับอัลลอฮ์เนรคุณกับอัลลอฮ์ ไม่สุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ก็เปลี่ยนไปน้องครับจากเนี้ยมาความโปรดปรานที่อยู่นั้นศักดิ์ศรีที่มีอยู่นั้นกลับกลายเป็นความสูญเสีย มุชริกุนอาหรับนะครับพ่ายแพ้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสงครามครั้งแล้วครั้งเล่า ครับจนกว่ามุชริกูลผู้ที่ตั้งภาคีกับอัลลอฮ์นั้นกลับมา มากลับมารับอิสลามกลับมาสู่เตาฮีดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คืน ความดีต่างๆสิ่งดีต่างๆที่ชาวมักกะฮ์นั้นเคยได้รับมา เป็นความมั่งคั่งเป็นความพิชิตเป็นการได้รับชัยชนะเมื่อเขากลับมาสำนึกในบุญคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญพี่น้องครับว่าหลักกฎสองเรื่องที่ฝากไว้กับอายะห์นี้พี่น้องครับ กฎของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือหนึ่งละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม ถ้าเขาสำนึกในบุญคุณอัลลอฮ์จะเพิ่มอัลลอฮ์จะเก็บอัลลอฮ์จะให้ความดีไว้แต่เมื่อใดก็ตามไปนะครับวะอินกะฟัรตุมอินนะอาซาบีละชะดีดถ้าหากว่าเขาเนรคุณ นะครับ ไม่สำนึกในบุญคุณของอัลลอฮ์และใช้เนี่ยมะความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้มานั้นไปทำบาปละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาซาบการลงทัณฑ์ของอัลลอฮ์ความวิบัติก็จะเกิดขึ้นนั่นคือกฎของอัลลอฮ์พระองค์ได้ทรงกล่าวไว้สัญญาไว้อีกพี่น้องครับในวันนี้กับอายะกุรอานอายะที่ห้าสิบสามซูเราะห์ อัลอันฟาลครับ ซาลิกะ ความยากลำบากบทลงโทษต่างๆนิกมะ ความสูญเสียต่างๆบิอันนัลลอฮะลัมยะกุมุฆอยรอนญะมะตันอันอะมะฮาอะลากอมินฮัตตายุฆอยรุมาบิอันฟุซุมอัลลอฮ์จะไม่เปลี่ยนเนียมะความโปรดปรานใดๆที่ให้เป็นนิกมะเป็นความเศร้าเป็นความเป็นบทลงโทษ นอกจากเขาเปลี่ยนตัวเขาเองเปลี่ยนจากที่จะต้องขอบคุณอัลลอฮ์ มาเป็นเนรคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นขอให้เราได้ห่างไกลสิ่งนี้พี่น้องครับขอให้เราห่างไกลจากการเนรคุณของอัลลอฮ์แต่ขอให้เราได้มุ่งมาหาการขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเราได้ขอบคุณอัลลอฮ์ในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เรามา โดยการนำสิ่งนั้นต่อยอดทำความดีกับอัลลอฮ์ ชีวิตเราก็จะดีขึ้นอัลลอฮ์ก็จะช่วยเสริมให้เรานั้นได้รับความดีอันมากมาย เหมือนที่ท่านนบีสุลัยมานได้รับเนียมะความดีอันมากมายเพราะสาเหตุสำคัญขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน